สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาสรงน้ำพระนะคะ ที่วัดสระปทุมวนาราม ตรงนี้เป็นวัดสวนป่าศาลา พระราชศรัทธา สถานที่ที่มีแต่ความสุขสงบนะคะ ตรงนี้ก็จะเดินเข้าไปที่วัดสวนป่า ก็จะมีแต่ต้นไม้นะคะ รอบๆบริเวณ วัดแห่งนี้ก็จะมีอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสวนป่า ที่สงบร่มเย็นนะคะ เนี่ยถ้าใคร เคยมาก็จะทราบนะคะ ว่าวัดนี้ ก็มีแต่ต้นไม้นะคะ เหมาะกับการที่จะมาปฏิบัติธรรม นะคะ ข้างในนี้ก็ เต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดนะคะ อยู่ในกลาง กรุงนะคะ หลังเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ตรงนี้ก็วันนี้วันที่ 14 นะคะ ยัง อยู่ในระหว่างที่ประชาชนก็จะมาสรงน้ำพระ ถึง วันที่ 16 นะคะ สวยงาม นะคะ นี้ก็จะมี สรงน้ำพระนะคะ แล้วก็ขึ้นไปไหว้ ต้นไม้ร่มรื่นนะคะ เย็นสบาย บริเวณรอบๆศาลาตรงนี้นะคะ มีแต่ต้นไม้นะคะ ร่มรื่นมากเลย นะคะ ร่มเย็นมากนะคะ เข้ามาแล้วก็สบายใจนะคะ ใครที่ ต้องการที่จะพักผ่อนนะคะ มานั่งสมาธิ ที่วัดก็ ไปนั่งสมาธิได้นะคะ บนศาลา ทีนี้ก็จะเดิน ดูบริเวณรอบๆที่ศาลานี้ก่อนนะคะ ที่เป็น มีแต่ต้นไม้ แต่ทีนี้ก็จะขึ้นไปที่ ศาลานะคะ เพื่อที่จะไปกราบไหว้ นะคะ อันนี้ก็จะต้องถอดรองเท้า นะ ก่อนที่จะขึ้นศาลา นี้ก็จะไปไหว้นะ ก็จะมีคนมาปฏิบัติธรรมนะคะช่วงนี้ จะเดินเข้าไปกราบหลวงพ่อ อยู่ในโบสถ์ ตรงนี้ รอบๆบริเวณนี้นะคะ ก็จะเงียบสงบนะคะ เงียบสงบนะคะ นี่ก็จะเข้าไป กราบหลวงพ่อก่อนนะคะ ไปกราบ ขอพรขอบารมีซึ่ง ใน วันปีใหม่ของไทยนะคะ